กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ เอส ซี ทุกท่านผมบ่าวเตี่ยสามตัวตรงเดินทางมา วัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อครับ ครับวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้ออยู่ที่ จังหวัดอุบลราชธานีครับบ่าวเตี่ยเดินทางมาจะมากราบไหว้ จุดธูปขอเลขครับ ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับ ครับ บ่าวเตี่ยก็เคยมาจุดธูปขอเลขก็เคยให้โชคลาภบ่าวเตี่ย ครับบ่าวเตี่ยก็เลยเดินทางมาอีกครั้งหนึ่งจะมาจุดธูปขอเลขไปฝาก เอฟ ซี ฝากท่านผู้ชมทางบ้านงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายน 66นี่ครับ เป็นเลขสองตัวหรือสามตัวเรียวบ่าวเตี่ยจะพาบีพน้องไปเบิ่งตัวเลขพร้อมๆกันครับผม ครับตอนนี้บ่าวเตี่ยก็เดินทางเข้ามาในวัดแล้วครับเดี๋ยวบ่าวเตี่ยใกล้จะไปถึงหน้าองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเลยครับ ครับบ่าวเตี่ยกราบไหว้ หลวงปู่เสาหลวงปู่หมันภูริสโตครับ ครับอยู่ที่วัดไต่ให้ไปกราบไหว้แล้วจุดธูปขอเลขครับ จะได้มีโชคมีลาภไปฝาก เอฟ ซี ฝากทุกทางบ้านครับ ครับตอนนี้บ่าวเตี่ยก็ถึงอยู่ตรงหน้าองค์ปู่เลยครับบ่าวเตี่ยบูชา จุดธูปขอเลขครับ ครับครับองค์ปู่ครับ ครับตอนนี้บ่าวเตี่ยก็จุดธูปขอเลขกับปู่ท้าวเวสสุวรรณแล้วครับจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวเบิ่งตัวเลขพร้อมกับบ่าวเตี่ยอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับตัวแรกออกมาเลยครับเป็นเลขเจ็ดเลยครับตัวแรกครับตัวแรกเป็นเลขเจ็ดครับ ครับตัวแรก มันจะชัดครับ ครับบ่าวเตี่ยจะพาเบิ่งตัวที่สองครับจะเป็นเลขตัวไหนเดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับรวมตัวที่สองครับ ครับหัวกลมๆมาเลยครับตัวที่สองครับ ตัวแรกเลขเจ็ดครับตัวสองเลขหกเลยครับท่านผู้ชม ครับตัวแรกเลขเจ็ดตัวที่สองเลขหกแล้วครับ ครับเลขหกแล้วครับเบิ่งจะชัดครับ ครับตัวที่สามโพแล้วครับหัวกลมๆมาเลยครับ จะเป็นตัวใดและรุ่นไปพร้อมๆกับบ่าวเตี่ยพร้อมๆกันครับผม ครับเบิ่งจะชัดเลยครับเป็นเลขสองครับ ครับเจ็ดหกสองครับ ครับเบิ่งจะชัดนะครับเจ็ดหกสองครับ ครับบ่าวเตี่ยสามตัวตรงเดินมาทางมาจุดธูปขอเลขกับปู่ท้าวเวสสุวรรณอยู่ที่วัดไต่ครับก็เลขเลขสามตัวฝาก เอฟ ซี ฝากทำนองบ้านนะครับครับเจ็ดหกสองนะครับท่านผู้ชมครับเจ็ดหกสองครับหกสองสองหกเจ็ดหกหกเจ็ด สองเจ็ดเจ็ดสองครับเพื่อเป็นแนวทางรัฐบาลจากกินแบงครับครับเอาปากกามาจดไปเลยครับหรือว่าแคปหน้าจอไว้ครับ ครับ เอาไปลองเบิ่งครับ มากระจัดครับบ่มากระเบิงบ่เข้ามาเทิงครับการพนันมีความเสี่ยงครับครับบ่าวเตี่ยสามตัวตรงก็เลยฝาก เอฟ ซี ฝากทำนองบ้าน วันที่สิบหกพฤศจิกายน 66ครับครับบ่าวเตี่ยก็ขอให้ท่านผู้ชมบ้านมีโชคมีลาภเฮงๆมั่นๆรวยๆครับ ครับ บ่าวเตี่ยก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเตี่ยตามตัวตรงเลยนะครับครับเดี๋ยวพอครับบ่าวเตี่ยตามตัวตรงคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ